คิมซูฮยอนงานเข้าแล้วค่ะ โดนแฉใช้ชื่อคิมแซรนฟอกบัญชี เลี่ยงภาษีปั่นหุ้นค่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของคิมซูฮยอนจะไม่ได้จบแค่เรื่องของการแถลงข่าวร้องไห้ค่ะ ล่าสุดมีข้อมูลใหม่มาที่อาจจะหนักกว่าเดิมหลายเท่า เพราะว่าชื่อของเขาท่านผู้ชมถูกโยงเข้ากับข้อสงสัยเรื่องของการฟอกบัญชี การเลี่ยงภาษี และล่าสุดก็คือการปั่นหุ้นค่ะ ซึ่งที่พีคไปมากกว่านั้นคุณผู้ชมก็คือมีชื่อของคิมแซรน อดีตแฟนเก่ากลับกลายมาเป็นชื่อในบัญชีที่บริษัทนำเข้าไปใช้ในการลดภาษีด้วยค่ะ โดยไม่นานนี้คุณผู้ชมช่องกาโรเซโรเนี่ยช่องแฉเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ได้ออกมาเปิดเอกสารจากบริษัท goldmedalist ค่ะ ซึ่งก็เป็นค่ายต้นสังกัดของคิมซูฮยอน และเจ้าตัวก็มีชื่อเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง โดยในเอกสารนั้นได้ระบุเอาไว้ค่ะว่าคิมแซรนเป็นลูกหนี้ของบริษัทด้วยยอดหนี้กว่า เจ็ดร้อย ล้านวอน หรือถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ สิบแปด ล้านบาท ซึ่งบริษัทค่ะได้มีการบันทึกหนี้ก้อนนี้ไว้นะคะว่าเป็นหนี้ศูนย์คุณผู้ชม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วค่ะว่าหนี้ศูนย์ในทางบัญชีก็หมายถึงหนี้ที่บริษัทคิดว่าคงจะเก็บไม่ได้แล้ว จึงได้มีการหักออกจากกำไรเพื่อที่จะลดภาษีที่ต้องจ่าย แต่ปัญหาก็คือว่าคิมแซรนเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธหนี้ก้อนนี้คุณผู้ชม เพราะเธอก็เคยออกมาบอกนะคะว่าพยายามที่จะจ่ายอยู่ เช่นการขายรถขายบางสิ่งบางอย่างที่มีค่าออกไปเพื่อที่จะนำเงินมาจ่ายคืน ซึ่งก็คาดว่าคิมแซรนน่าจะใช้หนี้คืนไปราวๆ สองร้อย ล้านวอนแล้ว แต่ว่าฝั่งบริษัทเนี่ยกลับลงบัญชีไว้ค่ะว่าไม่ตามแล้วถือว่าเก็บไม่ได้ และที่น่าสงสัยยิ่งกว่านั้นค่ะก็คือในเอกสารของบริษัทนี้นะคุณผู้ชม มีการพบว่ามีการส่งหนังสือทวงหนี้ถึงคิมแซรนสองฉบับในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันเหลือเกิน ทั้งๆที่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยการทวงหนี้มันก็ต้องมีขั้นตอนและก็ระยะเวลา ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะทำให้ช่องกาโรเซโรได้ตั้งข้อสงสัยว่าบริษัทอาจจะจงใจสร้างเอกสารหรือเปล่า สร้างเอกสารขึ้นมาเหมือนว่ามีการทวงหนี้ไปแล้ว เพื่อที่จะเอาหนี้ก้อนนี้ไปบันทึกว่าเป็นหนี้ศูนย์แล้วก็สามารถนำไปใช้ลดภาษีได้ค่ะ ซึ่งช่องกาโรเซโรได้บอกนะคะว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่าย Double Accounting คุณผู้ชมหรือว่าการทำบัญชีซ้ำซ้อน ซึ่งอาจจะถือว่าเป็นการหลอกระบบภาษีค่ะ และเรื่องนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของภาษีเนี่ยเพราะว่าช่องกาโรเซโรได้ใช้คำว่าสามเหลี่ยมแห่งความตายกับคดีนี้ค่ะ เพราะว่าการกระทำแบบนี้ค่ะแน่นอนว่าต้องอาศัยสามฝ่ายร่วมมือกัน นั่นก็คือฝ่ายบัญชี ฝ่ายบริษัท และสำนักงานกฎหมายค่ะ ซึ่งหากใครคนใดคนหนึ่งโป๊ะแตก หลักฐานทั้งหมดค่ะก็จะลากทุกฝ่ายเข้าสู่คดีอาญาไม่ว่าจะเป็นข้อหาของการฟอกภาษี ยักยอกหรือว่าปลอมแปลงเอกสารทางบัญชี ซึ่งแน่นอนค่ะว่าชื่อของคิมซูฮยอนในฐานะหนึ่งในเจ้าของบริษัท ก็ไม่รอดจากการถูกตั้งคำถาม และถ้าเกิดย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะ น่าจะมีการผ่านหูผ่านตาหลายๆคนมาบ้างนะคะ เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งในเว็บบอร์ด ดี ซี Insight ก็ได้มีการโพสต์แจ้งเตือนพฤติกรรมที่น่าสงสัยของคิมซูฮยอนไปยังกรมสรรพากรแห่งชาติของเกาหลี หรือว่า เอ็น ที เอส ค่ะ โดยมีการแนบกราฟรายได้ย้อนหลัง สี่ ปีของค่าย goldmedalist พร้อมทั้งมีการระบุค่ะว่ารายได้จากงานโฆษณาซีรีส์อีเวนต์ของคิมซูฮยอนสูงมาก แต่งบการเงินของบริษัทขาดทุนสะสมแบบทุกปีด้วย ซึ่งมันดูไม่สอดคล้องกันเลย คำนวณคร่าวๆค่ะ ก็พบว่าอาจจะมีส่วนต่างของรายได้ที่หายไปกว่า สามหมื่น ล้านวอน คุณผู้ชม หรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ แปดร้อย ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มหาศาลค่ะ ทางสรรพากรนะคะก็รับเรื่องแล้วด้วย ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ เราจะมีการตรวจสอบก็พบว่ามีมูลจริง ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นที่ตรวจสอบภาษีย้อนหลังอยู่ด้วย และล่าสุดนี้ค่ะ คดีของการเงินของคิมซูฮยอนเนี่ยมันก็ไม่ได้จบแค่เรื่องภาษีคุณผู้ชม มันถูกโยงไปยังเรื่องของคดีการปั่นหุ้นค่ะ ที่ตำรวจเกาหลีใต้กำลังสอบสวนอยู่ด้วย โดยก็มีชื่อของบริษัทซีวอนสคูลค่ะ บริษัทการศึกษาออนไลน์ชื่อดัง และ goldmedalist ค่ายของคิมซูฮยอนโผล่เข้ามาในข่าวพร้อมกัน ซึ่งเรื่องเนี่ยก็คือว่ามันมีข่าวลือมาค่ะว่าซีวอนสคูลจะร่วมกิจการกับค่ายคิมซูฮยอนก็คือค่าย goldmedalist และทันทีที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ราคาหุ้นของซีวอนสคูลเนี่ยก็พุ่งพรวดขึ้นมาเลยคุณผู้ชม แต่ว่าสุดท้ายกลับมาบอกว่าข่าวไม่มีมูล และก็ไม่มีการควบรวมกันเกิดขึ้นจริง ทำให้เกิดข้อสงสัยค่ะว่าข่าวนี้อาจจะถูกปล่อยขึ้นมาเพื่อปั่นหุ้นหรือไม่ ซึ่งตอนนี้ค่ะตำรวจก็ได้เรียกผู้บริหารจากทั้งสองบริษัทเข้ามาสอบ และกำลังตรวจสอบพฤติกรรมการซื้อขายหุ้นช่วงที่ข่าวแพร่ออกมา และแม้ว่าทางค่าย goldmedalist จะออกมาปฏิเสธค่ะว่าไม่มีส่วนรู้เห็น แต่ว่าชื่อของบริษัทก็ยังอยู่ในการสอบสวนอยู่ดี ซึ่งแน่นอนค่ะว่าชื่อของคิมซูฮยอนก็อยู่ในนั้นเช่นกัน ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วค่ายของคิมซูฮยอนจะใสสะอาดจริงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะ จากนักแสดงอันดับหนึ่งของเกาหลี ตอนนี้ค่ะกลายเป็นคนที่ถูกตั้งคำถามเรื่องของความโปร่งใสทางด้านการเงินมากที่สุด ทั้งเรื่องของการฟอกบัญชี ใช้หนี้ของบริษัทเป็นเครื่องมือภาษีมากที่สุด และก็ยังถูกโยงกับคดีของการปั่นหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในเกาหลีตอนนี้อีกต่างหากคุณผู้ชม คิมซูฮยอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกมาพูดอะไร แต่ว่าเอกสารกราฟและการตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐ เริ่มออกมาพูดแทนเขาแล้วค่ะ ในโลกของธุรกิจค่ะ คำว่าแฟนเก่าเนี่ยอาจจะไม่มีความหมาย ถ้ามันช่วยลดภาษีได้ค่ะ